เอาไงต่อดี จีลืมเรียกบราวนี่ให้บราวนี่มันรู้ก่อนว่าจีคนให้อาหารมันโยนให้มันกิน โอเค เดินต่อ ออกกำลังกาย สนุกสนาน เก่งมาก จีเป็นคนที่3ในโลกนี้ที่จูงเขาได้ เดินกลับไปครับ
เก่งมากมากเก่งมากมาก
ใส่เดินกลับไปเลยเดินไปเลยใช่นั่นแหละ เดินเลยไม่ต้องสนใจเขาเดินเลย ถูกต้องจับสายสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆจับสายสั้นลงเรื่อยๆใช่
จับสายสั้นหน่อย
ชมด้วยก็ได้นะครับบราวนี่เก่งมากอย่างเงี้ยครับเดินกลับเลย เวลาบราวนี่เดินดีอะครับก็ชมบราวนี่เก่ง ใช่ทิ้งแขนลง นั่นแหละฮะ ถูกต้องแล้วก็ชมเขาครับบราวนี่เก่ง เดี๋ยวบราวนี่ตอบว่าจีเก่ง โอเคหยุดยืนเฉยๆบ้างครับ อ่าฮะชมบราวนี่ครับ ใช่ แล้วก็เดินโอเค งั้นแหละครับ เดินกลับครับ เก่งมากครับ เมื่อกี้หมาจะแวะเราไม่ให้แวะเราเดินไปเลย